กรณีศึกษาปรับเสียง VoiceOver เป็นคุณภาพสูงไม่ได้ อยู่แต่กันยาคุณภาพต่ำ งั้นเหรอ สวัสดีครับผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับผม ก็คล้ายๆกับผมตอนนี้เลยครับ เสียงรู้สึกว่าจะพยายามทำให้สูงขึ้นนะครับ แต่ก็เสียงเพี้ยนเลย วัยรุ่นยังขีดเดียวอยู่ครับผมแหมแพ้อากาศครับ ช่วงนี้ พี เอ็ม สองจุดห้า มา ไปกินของทอดเยอะด้วย อ่ะ กลับมาที่กรณีศึกษาของเรากันดีกว่านะครับ ช่วงนี้เห็นมีหลายหลายท่านเลย แจ้งปัญหากันเข้ามา แล้วก็ลองกันไปประมาณ สองสาม กรณีแล้ว เออ ได้นะ คือบอกว่าอัปเดต iOS บ้าง หรืออยู่ๆก็เป็นบ้าง แล้วอยู่ๆเสียงของ VoiceOver ก็เป็นคุณภาพต่ำ ก็คือเสียงบี้บี้อะครับผม เออ แล้ว เออเขาก็ไปที่ อันนี้ อันนี้ของผมเป็นเสียงปกตินะ
สิบห้านาฬิกาสามสิบเจ็ดนาที
อ่า เขาก็ไปที่
การตั้งค่า
การตั้งค่า
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
แล้ว
การตั้งค่าการตั้งค่า
ก็ไปที่การช่วยกันเข้าถึง
หัวข้อ โฟกัส ปุ่ม
อ่า
เวลาหน้าจอ ทั่วไป ศูนย์ควบคุม จอภาพ หน้าจอโฮการช่วยการเข้าถึงปุ่ม
อ่าเข้าไปที่การช่วยกันเข้าถึงแล้ว
การมองเห็น หัวข้อ
แล้วก็ไปที่ VoiceOver
VoiceOver เปิด ปุ่ม
อ่า แล้วก็ไปที่เสียงพูด
ความเร็วการอ่านออกเสียงความเร็วการ เสียงพูด ปุ่ม
อ่า เคาะเข้าไปที่เสียงพูดปั๊บ
เสียง กันยา ปุ่ม
อ่า แล้วก็เสียงเลือกไว้เป็นกันยาเนี่ย ผมลองเคาะเข้าไปปั๊บ
ไทย ไทย หัวข้อ
อ่า แล้วปัดขวามา
เลือกอยู่ กันยา ขั้นสูง ปุ่ม
เลือกไว้กันยาขั้นสูง หรือบางทีก็เลือกไม่ได้ หรือบางทีไปเลือกเป็น
นาริสา ปุ่ม
นาริสา แต่เคาะยังไงมันก็ยังเป็นกันยาคุณภาพต่ำอยู่ คือเปลี่ยนเป็นเสียงอย่างที่กดบอกว่าเลือกอยู่ โหลดก็โหลดเสียงได้นะ หรือบางคนโหลดไม่ได้เลย ก็มี อืม อาการนี้นะครับ ผมแค่ลองนำเสนอนะครับ ว่าลองทำแบบนี้ดูสิ เพื่ออยากจะ เพื่อจะแก้ได้ ก็มีเพื่อนๆลองแก้ตามกันดูประมาณ สองสาม ท่านก็หายนะครับ อ่ะ ลองดู
เสียงพูด ปุ่มย้อนกลับ
ผมจะกดย้อนกลับออกไปเรื่อยๆจนเจอ
เสียงพูด Voice over ปุ่มย้อนกลับ
อ่ะ งั้น งั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดการแจ้ง
แถบสลับการตั้งค่า
การตั้งค่าออกก่อน
การตั้งค่า
เริ่มต้นนะครับ ถ้าเผอิญคุณเป็นเสียงคุณภาพต่ำ ฟังก่อน แล้วค่อยลองทำตามนะ ไปที่การตั้งค่า
โฟลเดอร์การเงิน เก้าแอป การตั้งค่า
อ่ะเข้าไปที่การตั้งค่าครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
การตั้งค่า Wi-Fi อีขีดล่าง
แล้วก็ปัดขวามาหาหัวข้อทั่วไปครับผม อ่ะ
Hotspot การแจ้งเตือน เสียง และการสั่น โฟกัส ปุ่ม เวลาหน้าจอ ทั่วไป ปุ่ม
เจอแล้วครับ ทั่วไปครับ ให้หนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปตรงนี้นะครับ
เกี่ยวกับ ปุ่ม
แล้วก็ปัดขวามาเรื่อยๆจนเจอภาษาและภูมิภาคอยู่ข้างล่างๆครับ
วันที่และเว็บแป้นพิมพ์ปุ่ม
เออเลยป่ะ
วันที่ดึงข้อมูลแอปพื้นที่จัดเก็บข้อดึงข้อวันที่แป้นพิมพ์ปุ่มแบบอักษรภาษาและภูมิภาคปุ่ม
อ่ายังไม่ถึงยังไม่ถึง เจอแล้วครับภาษาและภูมิภาคนะครับอ่าเจอแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไปครับ
ภาษาที่ต้องการหัวข้อ
ภาษาที่ต้องการอ่าให้ให้สำรวจครับว่าเรามีสองตัวหรือเปล่าก็คือไทยกับอังกฤษของผมเนี่ยปัดขวามา
ภาษาไทยภาษาของ iPhone
ภาษาไทยเป็นภาษาของ
ไม่มีการทำงาน
iPhone อ่าปัดขวามา
เรียงภาษาไทยใหม่ปุ่มสามารถลากได้
ปัดขวามา
English อังกฤษ ไม่มีการทำงาน
ปัดขวาของผมจะมี English อังกฤษเพิ่มอีกตัวหนึ่งขึ้นมา แต่ถ้าใครปัดมาแล้วเป็นคำว่า
เรียง English เพิ่มภาษาปุ่ม
เพิ่มภาษา ให้กดเข้าไปแล้วเพิ่ม English อังกฤษออกมาเป็นตัวที่สองนะครับ เพราะเราจะไปเปลี่ยน ภาษาของ iPhone เป็นภาษาอังกฤษกันครับถึงบอกให้ลองฟังกันก่อนก่อนที่ค่อยทำตามนะครับโอเค ถ้าใครกดเข้าไปแล้วเพิ่มภาษาอังกฤษออกมาแล้วอ่าโอเค
ทั่วไปปุ่มย้อนกลับ
อยู่ที่ทั่วไปปุ่มย้อนกลับผมปัดขวามาหา
ภาษาและภูมิภาคหัวข้อ
ขวาครับ
แก้ไขปุ่มภาษาที่ต้องการหัวข้อ
อ่าขวาครับ
ภาษาไทยภาษาของ iPhone
เนี่ยภาษาไทยภาษาของ iPhone นะครับปัดขวามา
ไม่มีการทำงาน เรียงภาษาไทยใหม่ปุ่มสามารถลากได้
ปัดจนเจอ English อังกฤษ
English อังกฤษ
เนี่ยครับ
ไม่มีการทำงาน
พอเจอ English อังกฤษแล้วให้หนึ่งนิ้วปัดขึ้นก็ได้ หรือหนึ่งนิ้วปัดลงก็ได้เจอจนเจอคำว่าเลื่อนขึ้นอ่าเราผมลองหนึ่งนิ้วปัดลง
ลบ
เอาลบอย่าอย่าไปลบนะครับหนึ่งนิ้วปัดลง
เลื่อนขึ้น
นี่เจอแล้วเลื่อนขึ้น ถ้าปัดลงอีก
เลื่อนลง
เลื่อนลงเราต้องปัดจนเจอคำว่า
เลื่อนขึ้น
เลื่อนขึ้นนะครับพอเจอเลื่อนขึ้นแล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
ย้ายไปไว้เตือนการปรับใช้การตั้งค่านี้จะเริ่มการทำงาน iPhone ของคุณใหม่
คุณต้องมีแค่ไทยและอังกฤษนะครับพอกดเลื่อนขึ้นแล้วอังกฤษมันจะไปแทนที่ไทยครับผมให้ไทยลงมาข้างล่างแทนและภาษาของเครื่องจะถูกเปลี่ยนเป็นภาษาอังกฤษเราต้องปัดขวามา
ดำเนินการต่อปุ่ม
จะมีปุ่มคำว่าดำเนินการต่อครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งปุ๊บ เครื่องจะ
Setting
พูดนิดเดียวแล้วก็ตอนนี้ เงียบไปแล้วครับเงียบไปแล้วเกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นโอ้โอ้
Charging
charging
Dynamic Island ที่
อ่า โอเคกลับมาแล้วผมลองแตะตรงกลางหน้าจอ
Temperature องศา C Measurement System Method ปุ่ม
อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะตอนนี้
Message
เครื่องเป็น
Dog Phone
phone จากโทรศัพท์เป็น
Double tap
phone และเครื่องเปลี่ยนเป็นเมนูอังกฤษผมถึงบอกว่าให้ฟังก่อน เพราะไม่งั้นคุณปรับมาแล้วคุณ ใช้ไปเมนูภาษาอังกฤษไม่คล่องอ่ะลำบาก แต่เสียงยังเป็นกันยาคุณภาพต่ำอยู่เออบางคนก็เป็นเสียงภาษาอังกฤษเลยอ่ะ ขั้นนี้ครับไม่ต้องทำอะไรครับเปลี่ยนกลับเป็นเมนูไทยอ่าไปที่ setting กันครับอ่า
Setting Double tap to open
หา setting ให้เจอเพราะ setting คือการตั้งค่านะครับ setting อย่างเงี้ย
Street Setting
อ่าหา
Double tap to open
หา setting ให้เจอหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเข้าไป
Setting Region
Setting เขาจะกลับมาที่เดิมเลยนะครับ แต่ว่าถ้าใครไม่เข้ามาตรงนี้ เดี๋ยวผมปัดซ้าย
อา Language Reorder ภาษาไทย
เนี่ย
Reorder English Preferred Languages หัวข้อ Edit ปุ่ม
เนี่ย คือจะกลับมาอยู่ที่ Setting เข้ามาใน General เข้ามาใน Language and Region นะครับผม ถ้าใครไม่เข้านะครับ มาที่ Setting มาที่ General แล้วก็มาที่ Language and Region พอปัดขวาเข้ามาให้สังเกต English ไว้ก่อนครับ ปัดขวามาครับ
Preferred Languages หัวข้อ
ขวามาครับ
English iPhone Language
แม่ต้องขออภัยนะครับเสียงอาจจะสั่นๆหน่อยเพราะมี
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบของตัวเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้งาน
เอ่ออะไรอยู่ภายในคอนะครับ พอเจอ English ปุ๊บให้ปัดขวาไปหาไทย
Reorder English ปุ่มสามารถลากได้
ปัดขวาหาไทย
ภาษาไทย ไทย
นี่พอ
ปัดขึ้นหรือลงเพื่อเลือกการทำงานแบบของตัวเองจากนั้นแตะสองครั้งเพื่อเปิดใช้
ปัดขวาจนเจอไทยนะครับเนี่ย
ภาษาไทย ไทย
อ่าพอเจอไทยแล้วหนึ่งนิ้วปัดลง
Delete
delete ก็คือลบนะครับ ไม่ต้องอย่าไปกดนะหนึ่งนิ้วปัดลง
Move up
จะเจอคำว่า move up ถ้าปัดลงอีก
Move down
ให้เราหาคำว่า move up
Move up
เนี่ย move up เนี่ย
Move Move up
พอเจอ move up แล้วหนึ่งนิ้วแตะสองครั้ง
No เตือน Appealing this setting will start your iPhone
เราต้องปัดขวาไปที่ปุ่ม
Continue ปุ่ม
continue นะครับหนึ่งนิ้วแตะสองครั้งเลยปุ๊บปุ๊บดำเนินการต่อ และเครื่องก็จะเงียบไปพักหนึ่ง แล้ว iPhone ก็ติดขึ้นมานะครับผม
ม่านหน้าจอเปิดใช้
คราวนี้ คราวนี้นะครับอ่าคราวนี้เมนูก็จะกลับมาเป็นไทยแล้ว
ปฏิทิน
อ่า
ระบบการวัด เมตริกวันแรกของสัปดาห์
อ่านี่ครับ อ่านี่ครับอ่า home ออกมา
วันอาทิตย์ ข้อ
home ออกมา มาที่การตั้งค่า
การตั้งค่า
เนี่ยครับ
แตะสองครั้งเพื่อเปิด
และคราวนี้ก็ไปที่ เข้าไปที่การตั้งค่า ไปที่การช่วยการเข้าถึง ไปที่ VoiceOver ไปที่เสียงพูด แล้วก็ไปที่เสียงไทยกัญญาหรือนาริสา แล้วกดดาวน์โหลดหรือเปลี่ยนเป็นเสียงคุณภาพสูงของกัญญาคุณภาพสูง นาริสาคุณภาพสูงได้เหมือนเดิมแล้วครับ ก็ลองนำไปทำกันดูว่าวิธีนี้ช่วยท่านได้หรือเปล่านะครับ ก็ลองทำดูแล้วได้ในส่วนของสมาชิกที่แจ้งเข้ามา ใครที่มีเพื่อนที่เป็นอาการแบบนี้บอกให้เขาลองทำแบบนี้ดู หรืออยากที่ทางที่ดีฟังไปด้วยกันได้ไหม แล้วก็ทำการตั้งไปพร้อมๆกัน ถ้าหายก็ดีใจด้วยครับ เพราะนี่คือกรณีศึกษา ไม่ทราบเหมือนกันว่าจะแก้ได้เหมือนกันทุกเครื่องหรือเปล่า ลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับ สวัสดีครับผมกับบริการหมอคอมหนึ่งสี่หนึ่งสี่พลัสนะครับ สวัสดีครับ